วิเคราะห์ราคาทองคำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยโซนเทพ ทิศทางจะไปทางไหน ครูหนึ่งพาไปดูค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์โครงสร้างของกราฟนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเนาะ สัปดาห์ที่แล้วเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมันก็มีการปลดล็อก government shutdown น่าจะดูแล้วเป็นข่าวดี แต่ทำไมทุกสินทรัพย์ร่วงทุกกระดาน จริงๆแล้วการปลดล็อก government shutdown ก็เป็นข่าวดีจริงๆนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นข่าวดีระยะสั้น ซึ่งเดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรต่างๆ ต่อจากนี้ที่มีการขายสินทรัพย์กันออกไปเพื่อเอาเงินเนี่ยไปใช้เป็นงบประมาณอะไรบางอย่างนั่นเอง ทีนี้มาดูกันที่โครงสร้างของกราฟกันบ้าง สำหรับ week ที่ผ่านมาเนาะเป็นแท่งเขียวปิดล่างมีโอกาสที่เขาจะลงต่อ ซึ่งโครงสร้างของ week เองเนี่ยก็ยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้น แต่ว่ามีการพักราคาในกรอบที่กว้างๆอยู่ มาดูที่ time frame day นะคะสำหรับ time frame day เนี่ยตามโครงสร้างแล้วยังไม่เสียโครงสร้างของฝั่งขาขึ้นนะคะ แต่มันเป็นการย่อตัวที่ย่อค่อนข้างลึก และแท่งเทียนจบเป็นแท่งเทียนปิดล่างนะคะ มีโอกาสที่เขาจะลงมาทดสอบด้านล่างได้ ไปดูที่ เอช โฟร์ นะคะสำหรับภาพ เอช โฟร์ สำหรับ time frame เอช โฟร์ ถ้าเราดูกันตามโครงสร้างนะคะ มันก็หลุด low เสียโครงสร้างในฝั่งขาขึ้น แล้วก็ลงมากำลังจะทำการพักตัวตรงบริเวณนี้ แท่งเทียนเป็นแท่งแดงปิดล่างมีโอกาสที่เขาจะลงต่อ แต่เนื่องจากว่าตรงบริเวณนี้มันก็เป็นแนวรับสำคัญเหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่เขาอาจจะเด้งขึ้นไปก็ได้ สำหรับจุดเฝ้าระวังใน เอช โฟร์ นะคะ ก็จะอยู่ที่ขอบล่างนี้นะคะ สามเก้าสองแปด ขอบบนอยู่ที่ สี่สองสี่ห้า ขอตีใน Time Frame Day ที่ สามแปดแปดหก เอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับ เอช วัน ก็ยังมองว่าเป็นทิศทางในฝั่งของขาลงเนาะที่เขาหลุด low บริเวณที่มันเป็น sideway ลงมา และถ้าตราบใดยังขึ้นไปยืนอยู่เหนือ สี่หนึ่งสองหนึ่ง ไม่ได้นะ ก็มีโอกาสที่เขาจะลงมาต่อเช่นกัน กรอบการเล่นของ เอช วัน จะอยู่ที่ สี่ศูนย์สองเจ็ด ขอบล่างอยู่ที่ สี่ศูนย์ห้าห้า กลางกรอบของ เอช วัน นะคะ อยู่ที่ สี่หนึ่งสองหนึ่ง ตอนนี้ราคาอยู่ที่โซนของถูกใน Time Frame เอช วัน การอยู่โซนของถูกบริเวณนี้มีโอกาสที่เขาจะถูกลงไปได้อีก และถ้าวันจันทร์เปิดตลาดมายังมีแรงซึมลงต่อไปเรื่อยๆ ก็อาจจะมาทดสอบที่บริเวณ สี่ศูนย์ห้าห้า ได้นะคะ ถ้าตราบใดเรายังไม่เห็นรถเขียววิ่งสวนกลับขึ้นมา เราจะไม่เข้า เราจะไม่ตีตัวขึ้นเหนือนะคะ แต่ถ้าเขาเกิดทะลุออกนอก สี่หนึ่งสองหนึ่ง ขึ้นไปได้ การทะลุของเขาถ้าทะลุออกไปได้แล้ว ถ้าย่อไม่กลับเข้ามาในโซน สี่หนึ่งสองหนึ่ง เขาก็มีโอกาสไปต่อนะคะ มาดูกันที่ time frame สิบห้า นาทีกันบ้างนะ ใน time frame สิบห้า นาที ครูหนึ่งจะชอบตีกรอบการเล่นในลักษณะของเป็นเส้น trend line เส้นเฉียงเอาไว้ด้วย เพื่อมองว่าเป็นจุดเฝ้าระวังปราการด่านแรกเหมือนการที่มีทุ่นในทะเลดูน้ำขึ้นน้ำลงนั่นเอง ใน สิบห้า นาทีเนี่ย นอกจากเส้นเฉียงที่เป็นตีไว้เป็น trend line หรือ speed line ก็ยังหาจุดระหว่างทางที่มันมีโอกาสมาทดสอบเนาะ ก็อยู่ที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็น high ที่ก่อนที่เขาจะซึมลงข้างล่าง และ low เดิมนะ และ low เดิมตรงบริเวณนี้เมื่อถูกทำลายมันจะกลายเป็นแนวต้านนะคะ อยู่ที่ สี่หนึ่งสี่ห้า อันนี้เอาไว้เล่นกรอบ time frame เล็ก ในพรุ่งนี้ถ้าตลาดเปิดมานะคะ แล้วเขาเลือกที่จะขึ้นไปก่อน เราก็ดูว่าถ้าไม่พ้น สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไม่พ้น สี่หนึ่งสองหนึ่ง และเกิดเป็นแท่งแดงวิ่งสวนกลับลงมา เราก็ค่อยหาจังหวะ sell กันนะคะ ในทางกลับกันถ้าลงมาไม่ทะลุ สี่ศูนย์ห้าห้า แล้วเป็นรถเขียวกลับขึ้นไป ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยกว่าจะวิเคราะห์ตีแต่ละเส้นแต่ละโซนใช้เวลาค่อนข้างเยอะถูกไหม แล้วบางคนไม่รู้ด้วยว่าจะตีเส้นนี้ได้ไหม หรือจะตีโลนี้หรือโลก่อนหน้าดีนะคะ แก้ปัญหาได้ด้วยโซนเทพค่ะ แค่คลิกเดียวเปิดดวงตาออกมานะคะ เราก็จะเห็นโซนเลยว่าตรงบริเวณนี้สามารถรอบีได้นะ ถ้าเกิดเขาทะลุด่านตรงนี้ลงมาได้ ตรงนี้จะเป็นปราการด่านสุดท้ายนะ ถ้ามันเกิดวิ่งขึ้นไปและทะลุขึ้นด้านเหนือ บี พอเราเปิดโซนเทพมานะคะ ทิศทางในการเล่นโซนเทพบอกไว้ว่าเราสามารถเล่นฝั่ง sell ลงมาได้ ฉะนั้นจุดที่เราสามารถ sell เนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้ สี่หนึ่งสองหนึ่ง ถ้าไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืนอยู่เหนือได้ ตรงนี้มี เอฟ วี จี โซนด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะ sell ลงมา แต่ถ้าทะลุโซนนี้ขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ เอฟ วี จี ด้านบนที่บริเวณนี้นะคะ กรอบของการ sell อยู่ที่ประมาณ สี่หนึ่งสี่ห้า นะคะ ถ้าจะเอาจุดทับซ้อนที่ราคามันมีเป็นแนวต้าน สี่หนึ่งสี่ห้า อยู่ด้วย และถ้ากรณีที่เขาเกิดเลือกฝั่งในการลงมาก่อนนะ ลงมาก่อนจุดที่เราสามารถบายได้ก็จะอยู่ที่บริเวณ สี่ศูนย์สี่สี่ ถึง สี่ศูนย์ศูนย์เก้า นั่นเอง มาดู time frame สิบห้า นาทีกันบ้างนะคะ โซนเทพได้บอกไปว่าทิศทางยังคงเล่นฝั่งขา sell ได้ พรุ่งนี้ถ้าตลาดเปิดนะ แล้วเขาเลือกที่จะเด้งขึ้นไปก่อนนะ โฟกัสเราจะเล่นเด้ง sell นะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เราจะรอให้มีสัญญาณแท่งแดงกลับตัวลงมาแล้วเราค่อย sell และถ้าเกิดว่าเขาเปิดลงมานะคะ มีการที่ทุบราคาลงมาเลย เราก็สามารถรอหาจุดเข้าที่บริเวณ สี่ศูนย์สี่หก ได้ ถ้าทะลุขอบตรงนี้ลงมา สี่ศูนย์สี่หก ลงมาได้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นที่บริเวณชิดขอบด้านล่างได้เลยเช่นกัน บริเวณ สี่ศูนย์ห้าห้า แต่อย่าลืมว่าถ้าเราจะตีตัวขึ้นเหนือ เราจะต้องรอรถเขียวนะคะ พอเราดูแบบนี้เรารู้สึกง่ายขึ้นกับการที่เราจะเลือกเล่นหน้าไหน ง่ายที่จะหาจุดเข้าออเดอร์ได้ด้วยตัวเองไหมคะ วันนี้อยากให้ทุกคนตกปลากินเองได้ เราอย่ามัวแต่ไปรอออเดอร์จากช่องไปนั่งดูไลฟ์สดนานๆนะคะ เมื่อเรามีโซนเทพเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์เอง มาเรียนรู้การใช้เครื่องมือ มาทำความรู้จักแถบสีต่างๆ มาทำความรู้จักสัญลักษณ์สัญญาณต่างๆ แล้วเราก็จะสามารถหาปลากินเองได้สำหรับใครที่บอกว่าต้องการมีโซนเทพเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน ก็ กดไปที่กล่องสีฟ้าตรงนี้นะคะ ทักเข้ามา ครูหนึ่งจะส่งรายละเอียดไปให้ค่ะ